ไม่เขาไม่ค่อยไปไหนนอกจากมีธุระอะไรเงี้ยจะพาไป
แต่พี่ก็ไว้ใจ
ใช่ใช่ใช่ พอมันเข้านอกออกในบ้านเราได้มัน
อืม
ไอ้นี่มัน จัดว่านี่เลยคุณจัด ทำร้ายผู้หญิงพวกคุณมันไม่มีรถ ยืมตังค์ไปออกรถเขาก็โอนให้มันไปออก
แฟนพี่นะ
เพราะ ใช่เพราะมันจะ
แล้วเขาเขาคิดดอกแพงไหมเอาตรง
ไม่ดอกไม่แพงสามบาท บางทีไม่มีก็ไม่ไม่เอาวันนี้ครับโอเคอย่างเงี้ย
พี่ไม่ทวงแล้วมาฆ่าทำไมอ่ะ
ก็ยังว่าอยู่ ก็ยังว่าอยู่ตรงนี้มันเป็นหนี้ล้นพ้นตัวไงมันยืมก็ทั่วไปหมดเลย
อ้าว ผมผมผมถามกันว่า ฆ่าแล้วเขาจะได้อะไรอ่ะ ถ้าเขาเป็นหนี้เยอะแต่ถ้าเมียพี่ยังอยู่เนี่ยเขายังได้เงินจากเมียพี่ไปอีกอ่ะ
ค่ามันถึงว่ามันไม่มีปัญญาที่จะใช้แล้วไง
แต่เมียพี่ก็ไม่ได้ด่าเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก็ผมยังว่าอยู่มันค่าเพื่ออะไร
อืม
เดือดกลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวมีส่วนเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่า
เพราะว่าเขาให้ดีขนาดนี้ถ้าเป็นผมผมไม่ฆ่า
ใช่เป็นผมก็ผมบอกไงมันมันมันใช้ไม่ได้ไงมันทำผู้หญิงแก่ที่มีทางสู้มันเหมือนแม่เขาคนหนึ่งเลยมันเอาอะไรเขาก็ตามใจมันทุกอย่าง คิดว่ามันทำได้ยังไง